ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับช่องนรเทพ ชาแนลนะครับ มื้อนี้ก็จะมากิน อันนี้นะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ชินลำยอน ของเจ๊ไฝนะครับแบบต้มนะครับแบบแห้งนี้ได้ กินซิมไปเบิ่งในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวมื้อนี้จะมากินแบบต้มเบิ่ง ว่ารสชาติจะเป็นจั่งใด อันนี้ก็ ต้มเรียบร้อยแล้ว นะครับ ในซองนี้ เมื่อกี้จะมี ผงปรุงรสน้ำมันแล้วก็ท็อปปิ้งนะครับเดี๋ยวก็ใส่ผงปรุงรสหรือเครื่องปรุงก่อนนะครับ คลิปที่แล้วกินแบบแห้งก็รสชาติโอเค อยู่ครับ แต่ว่า ถืออาจจะแพงไปนิดนะครับ แซ่บอยู่กลมกล่อมเผ็ดนิดนึง เดี๋ยวก็มาลองแบบน้ำต่อ ครับ คน คลุกเข้า ท็อปปิ้งก็สิมีสลายบ่ครับมีสลายมีเห็ดบ่ครับ นี่นะครับ สีของรสชาติ ลองเบิ่ง สีประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวจะเริ่มกินเริ่มชิมเลยนะครับ เส้นคือสิเหนียวนุ่มอยู่นะเอาครับจัดไป เดี๋ยวชิมเบิ่ง เส้นเหนียวนุ่ม ครับเดี๋ยวรสชาติ มันเปรี้ยวๆครับเปรี้ยวเปรี้ยวยังไงบุเปรี้ยวบุมันบ่หวานเลยนะ บ่หวานเลย ออกเผ็ดๆแต่เผ็ดบ่แห้งนะออกเผ็ดอยู่ครับหน่อยนึง มันเปรี้ยว เปรี้ยว จังไดล่ะเปรี้ยวก็ มันบ่หวานนะครับเปรี้ยวอยู่ เปรี้ยวเข้มแต่บ่เข้มแห้งเปรี้ยวกลมกล่อมนะครับแต่บ่ออกหวาน นะครับ เส้นเหนียวนุ่ม แต่มักมองเส้นนี่แหละเอาจัดไป คำใหญ่ๆ นะครับ เส้นก็ ซึมซับ ดูดน้ำนะ ออก ได้รสชาติของ เครื่องปรุงอยู่ครับแต่ว่าก็ยัง บ่แห้งปานใด จัดไป เปรี้ยว เปรี้ยวสมบ่หวานนะครับ มันก็รสชาติจังไดบุ มีเห็ดนำเห็ดเป็นท็อปปิ้ง มีผักมีสลายที่เป็นท็อปปิ้งนะครับ รสชาติก็เป็นจังไดบุแต่ว่า ก็กินได้แล้วครับสำหรับคนที่ มักเปรี้ยวมักหยังก็ ผมก็บ่ฮู้นะ <coughs> แต่มันก็กินได้อยู่แต่ถ้าว่าแซ่บว่ากลมกล่อมก็ยังอยู่ครับมันขาดหวาน เดี๋ยวจัดไปคำใหญ่ 1 2 3จัดไปครับ เส้นก็เหนียวนุ่มดีหรอกครับ รสชาติมันจังไดบุ ก็พากันไปลองเบิ่งนะครับ ก็มันก็เผ็ด เผ็ดบ่แห้งออกมีรสชาติเผ็ดอยู่นะครับ จะจังไรบูแต่ว่าแต่ก็กินเบิดนะครับ ขออนุญาตเช็ดเหงื่อเลยครับร้อนอากาศนะครับ ก็ฝากทุกคลิปละนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนก็ยามไปไสก็พกน้ำ ไปกินน้ำเนี่ยเด้อครับเพื่อลดอุณหภูมิในร่างกายนะ เวลามันร้อนก็เข้าในที่ร่มที่ร่มนะครับ นั่งพักก่อนบ่ต้องฟ้าวมันร้อนแรงร่างกาย มันปรับสภาพบ่ทันนะครับ ก็มันก็มีท็อปปิ้งอ่ะก็ ครับก็เบิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มาเว้าถึง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลำ ชิน ลำยอนเจ๊ไฝแบบน้ำนะครับ จะเป็นรสชาติมันก็เป็นรสชาติ ต้มยำนะมั้งครับต้มยำฟีเวอร์ เป็นรสชาติต้มยำนะครับ ซองละ60 บาท ซื้อผมไปซื้อมาจากบิ๊กซีนะครับน่าจะมี บิ๊กซีแมคโครโลตัสเซเว่นครับลองไปหาซื้อเบิ่งสำหรับอันนี้นะครับ ใครอยากลองชิมเบิ่งครับไปเบิ่งเลยนะครับไป ลองซื้อมาชิมเบิ่ง ลำยอน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปละลำยอนเจ๊ไฝนะครับ ราคา60 บาท ในภาพโดยรวมก็รสชาติก็ กินได้อยู่ครับแต่ว่าถึงมันก็บ่ถึงกับแซ่บ คือแบบแห้งนะแบบแห้งก่อนหน้านี้แซ่บนะครับแต่ราคาสูงไปนิดนึงตัวนี้ก็60 บาท นะถามในความคิดเห็นของผมนะ ผมก็ว่าแพงอยู่นะครับ มัน รสชาติประมาณนี้ก็ประมาณ40บ่เกิน45นะครับ ในสำหรับตัวผมที่สามารถจะรับได้นะครับอันนี้ ซองละ60ก็ถือว่าแพง ไปนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ บ่เกี่ยวกับผู้ใดนะครับ โอเค คันมักคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์นะครับคอมเมนต์ ว่าให้กำลัง ใจ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับหรือมีความคิดเห็น อยากให้ปรับปรุงบ่องใดก็สามารถ คอมเมนต์มาได้ครับความคิดเห็น ผมก็ยินดี รับไปปรับปรุงตัวและพัฒนาแก้ไขให้คลิปมันดีขึ้นไปนะครับ ครับ ก่อนจากกันมื้อนี้ก็ อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับให้นะครับเพื่อ คลิปใหม่ ออกมามันก็สิได้เห็นมันก็จะแจ้งเตือนนะครับ ว่าได้ลงคลิปใหม่ ช่วงนี้ก็เป็นคลิปมาม่า แน่นะหน้าครับก็อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อครับ ครับโอเค ก็เบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมาม่าเจ๊ไฝเนาะหรือว่ามีกึ่งสำเร็จรูปชินรามยอน นะครับ มื้อนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ